ผิดกรรมบ่ฮะมันผิดกรรมบ่วะ
ไม่รู้แล้ว แล้วก็หาช่องกัน
สวัสดีนะคะไปเลยลูกก็ไปฉีดวัคซีนเลยเดี๋ยวค่อยอาบน้ำทีหลัง
อืม
ไปงานกับน้องไหมแม่มีสองงานไปค่ะไปไปกันหมดนี่แหละพ่อตุ้มนั่นแหละจะขับรถน่ะ หรือถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยว โทรไปสิมีบ่บุญน่ะมีไผว่างบ่บุญ ให้เพิ่นมาขับข่อยว่าสิบ่คือเด้ นั่นบ่
แล้วก็ไปเอง
เพราะว่ามันต้องวิ่งสองงาน งานแรกอ่ะ อยู่ใส่บุญอ่ะเป็นผับปะมันเป็นยัง
บ่รู้
เป็นเนียนซอยน้ำท่วม สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเดี๋ยวอุ้มจะทาครีมให้ดูทุกคนตะกร้าที่ปักหมุดคือครีม อุ้มรักนะคะ anti melasma glow skin นะคะ นี่ เอาที่เปิดแล้วดูกระปุกก่อน luxury ขนาดไหน ถามถามคำถามอะไรเลยแม่อุ้มทาอยู่มา นี่แค่กับ packaging ก็ luxury แล้วเราเปิดพารามาแค่สองร้อยสี่สิบห้าบาทได้อย่างไม่ได้อย่างหรอกค่ะเปิดให้ได้ใช้ห้าร้อยเซตเท่านั้นจากนั้นก็จะเป็นพาราเดิมคือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะนี่ เปิดน้ำไหนมันก็จะติดเนื้อครีมมันจะอยู่เนี่ย แต้มห้าจุดเนี่ย ว้าว แต้มได้เลยนะหน้าใหญ่ก็จะเยอะเนี่ย นี่ นะคะดู ซึมง่ายแล้วก็เด้งขึ้นเลย ช่วยที่หาไป
ฮัลโหลครับ
อืมแบบ
ฮัลโหล เอ้ยหนังอยู่
แม่อุ้มล้างหน้าด้วยสบู่อุ้มรักมาแล้วนะคะแต่วันนี้ไม่ได้มาร์กเมื่อวานนี้มาร์กหน้าแล้ววันนี้ไม่ทาครีมให้ดูว่าการ อืมครีมดีๆสักอย่างหนึ่งคือมันมันเด้งขึ้นเลยอะชุ่มชื้นสูงมากไม่อุ้มทาเยอะนะคะ เพราะเป็นคนชอบโบกครีม ที่จริงแล้วไม่เยอะอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าความชุ่มชื้นต้องมาอันดับหนึ่ง ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้แบบ ถึงเห็นผลรอยด่างดำจากสิวนี่ จากสามสี่มือนี่เห็นผลเลยเห็นไหมทาแล้วหน้าร่นขึ้นมาเทียมันจะมีความฉ่ำโกขึ้นมา ไม่มีแป้งไม่มีส่วนผสมของ ที่จะอุดตันรูขุมขนเลยนะคะไม่มีพาราเบนไม่มี อะไรที่เป็นสารอันตรายอ่ะไม่มีนะคะ นี่ ตรวจสอบคุณภาพดูได้นี่ นี่เห็นไหมทาปุ๊บตึงขึ้นมาเลยชุ่มชื้นสูงมากแต่ว่าไม่มันไม่อุดตัน ไม่ทุกอย่างเป็น day and night นะคะ เป็นครีมทั้งกลางคืนและกลางวัน ทาก่อนนะเห็นปะ เด้งขึ้นมาเลยถึงจะใส่ฟิลเตอร์ก็เถอะแต่ว่าเมื่อกี้นี้หน้าไม่ได้เด้งแบบนี้หน้าเพิ่งล้างมา ใช่ไหมรูขุมขนยังไม่แบบอย่างนี้ นี่ เห็นปะไปมันซึมปุ๊บนี่การทาครีมทาแบบนี้ ทาไงเกลี่ยไง เห็นปะ ขาวก็มือค่ะ หน้าสดนะดูหน้าสีหน้ากับสีมือ ทาแล้วแบบ มันอิ่มฟูมันอิ่มน้ำมันเด้งขึ้นมาเลยค่ะ สองร้อยสี่สิบห้าบาทเองนะทุกคนกันแดดก็สองร้อยสี่สิบห้าบาทเอาไปยกเซตเลย จบจบเลยค่ะโอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้องเคย ใครเคยลองครีมเคาน์เตอร์ยี่ห้อ อันเดียวกันเลย feel เดียวอารมณ์เดียวกันเลย ความแบบ แบบทาลงไปแบบใช่เลยเหมือนเราใช้น้ำตบเหมือนเรา ใช้ เซรั่มแล้วก็เหมือนเราทาครีมแต่อันนี้มันจบอยู่ตรงนี้ใส่ไปในนี้หมดแล้วนะคะ ใส่ไปในนี้หมดแล้วครั้งเดียวจบเลยไม่ต้องไปเยอะ นี่แม่อุ้มนั่งทาให้ดูเห็นไหมความฟูของหน้ามันขึ้นมาแล้ว ดูสีมือกับสีหน้าเมื่อกี้ตอนก่อนทาก็ยังไม่ทา นุ่มใส่นี่วันที่สองนะคะที่ใช้ เมื่อก่อนใช้เซรั่มอลิสนะ คือที่คนถามหมดยังหมดยังนั่นคือตุนไว้ใช้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ฮะไม่ได้ปล่อยให้ใคร นี่เห็นปะ ตึงกระชับเนียนใสขึ้นมาเลยใสขึ้นมาเลย ใสเหมือนผิวเราฟูขึ้นมันอิ่มน้ำอ่ะทุกคน อิ่มน้ำ ลูกคอนั่ง อิ่มน้ำแบบสุดๆนี่ ทิ้งสักครู่หนึ่งนี่นะคะ อุ้มรัก anti melasma and dark spot healthy glow skin ลดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ทำให้ผิวฉ่ำ glow คือฉ่ำน้ำอ่ะคำว่า glow ในหมายที่ ในที่นี้หมายถึงว่าเหมือนเราดื่มน้ำเยอะดื่มน้ำถึงอ่ะน้ำแบบเติมน้ำให้ผิวอะค่ะ อันนี้เลย คำว่าน้ำกับน้ำมันไม่ใช่อันเดียวกันนะทุกคนที่หน้ามันอย่าคิดว่าตัวเองมีน้ำนะความมันมันไม่หน้าผิวหน้าเราอาจจะแห้งหรือหยาบกร้าน มันก็เลยส่งความมันออกมาผิดปกติ อันนี้รู้กับตัวเองว่าแต่มาหน้าฉันยังมันหน้าฉันยังมันฉันใช้อะไรหน้าฉันก็มันฉันแก่ปูนี้ยังหน้ามันยังเป็นสิว เพราะใช้เครื่องสำอางไม่ถูกกับผิวมันทำให้หน้าเราข้างในแอบแห้งเราไม่รู้แอบแห้งก้านไปตรวจสภาพผิวอ่ะ มันขึ้นฝ้าขึ้นกระแอบแห้งก้านเพราะอะไร เพราะบำรุงไม่ถึงบางทีการครีมบำรุงที่เราซื้อมาซึมไม่ถึง ซึมไม่ถึงก็เลยทำให้ส่งน้ำมันออกมาก็เลยกลายเป็นเหมือนเอ๊ะฉันหน้ามันหรือฉันไม่ได้ผิวแห้งนี่มันไม่ใช่นะคะนั่นคือผิวไม่สมดุลผิวที่สมดุลจะต้องไม่มัน แล้วก็ไม่แห้ง แห้งเป็นขุยนั่นก็คือไม่สมดุล นี่คือการเติมน้ำให้ผิวทุกคนเด้งมาก ตักผิวตัวเองเลยนะ เด้งมากทุกคน ทีนี้เราจะลงกันแดดเนี่ยเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ให้เขาซึมเข้าผิวซึมลึกๆเลยค่ะ นะแม่แม่อุ้มทดสอบให้ดูแล้ว ว่าทาจริงหรือเปล่าทาจริง สบู่ก็ใช้จริงมาร์กก็ใช้จริงก็ทำให้ดูทุกวันเนี่ย ดูดิหน้าที่มันมีมีน้ำแล้วทีนี้กันแดดแกะเลย เราจะลงกันแดด คือตอนเช้าแค่นี้จบ จบเลยนะคะ กาแฟกันนะจิ้มได้เลยค่ะตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สอง ตะกร้าที่หนึ่งปักหมุดอยู่ที่ครีมอ่า ทาครีมทาฝ้าอุ้มรักนะคะ บอกเห็นมันแบบจบๆเลยคือฝ้ากระจุดด่างดำครีมหน้าใสเลยค่ะ หน้าขาวกระจ่างใส อ่าทีนี้มาดูเนื้อกันแดด บีบลงมาตรงนี้ค่ะเรามา warm ก่อน หน้าเริ่มจะใช้ประมาณนี้หลอดเล็กนะคะยี่สิบกรัมแต่ว่า บีบมาประมาณนี้ warm นิดนึง อ่าเขาเป็น primer ในตัว ช่วยเบลอรูขุมขน เรา warm ก่อนแล้วค่อยทาอย่างนี้ เอาเพราะหนาตัวนี้อาการก็จะเพราะหนาได้แค่หน้าผากนุ่มเป็นคนที่ทากันแดดเยอะ อาจจะแบบ ใส่ได้บ่หลายเทีย กับว่ามาถึงเดือนดอกหลอดหนึ่งอะเพราะว่าข่อยก็ใส่มาแล้วก่อนหน้านั้นนี่ ให้ดูให้ดูเห็นเห็นกันเลย นี่ลูบปุ๊บมันจะเนียนปั๊บปาดปุ๊บเนียนปั๊บเลย tone up ผิวแบบ ชัดเจนขึ้นมาเลยแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนเราด้วยนะคะ หน้าเราจะมีให้ความนิ่มเหมือน สัมผัสกลีบกุหลาบอะ ความเป็น aqua silk ก็คือความบางเบาแล้วก็ มีความสบายผิวไม่อุดตันไม่หนักหน้านะคะแต่ว่า tone up ผิวแล้วก็ปกปิดได้
หมาอีหลีติเนี่ย มีติ
นี่
ฟ้าตัว
นี่ มีคนเห็นไหมขาวขึ้นเนียนขึ้น หลังจากที่เรา แต่ว่าพอเราทาครีมไปเนี่ยทาได้หมดนะคะนี่ นี่ทาให้ทั่วหน้า รูปมาก่อนด้วย อ่าเห็นไหมคือจบแล้ว ในการแต่งหน้าแต่ละวันไม่ต้องเยอะ
อืม
เห็นปะ เนียนเพิ่มเลเวลขึ้นไปอีกเทียบใส่มือแบบนี้ มันก็จะทาแป้งนะคะแต่งหน้ากันตรงนี้เลย
สิไปเอาไปฉีดยาด้วย
ไม่ควรเกินเที่ยงนะถ้าจะไป
อืม นี่แหละกินกาแฟไปเลยเหรอ
สัปดาห์หน้าจะได้อาบน้ำให้ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะได้อาบน้ำสองครั้งเองก็จะไปฉีดยาแล้วอะ
ไป เมื่อบ้านตอนนี้
ฮะ
เมื่อบ้าน
อันไหน
เมื่อบ้านตอนนี้
เมื่อเมื่อไหร่
เมื่อนี้เหรอ
โอ้ยอย่าฝ่าในมือนี่เดี๋ยวคุยกับลูกก่อนอย่าฝ่ามาสอใส่ไล่ดูเหตุงานอยู่
บอกเขาซื้อ วันที่หกอยู่อุดร
ลูกอยู่ คุยกับลูกก่อน ไม่ตื่นในอย่างนี้มาสอนอยู่นี่ละคนกำลังเฮ็ดงานเนี่ย ใครเอาสมองไปนั่งขึ้นน้ำค้นเวียมานั่งสอบมาสอนเรื่องขี้มข่อยมา
มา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  มา
กำลังว่าเรื่องขี้มข่อยลืมซ้ำ ไม่ มึงสิเมื่อกับเมื่อไหนอ้วน
มาหักตัว มาหักตัว ที่สองคน
ลืมซ้ำว่าที่เว้าหยัง
โอ้ยคืดไม่ก็ได้ดอกว่าเรื่องเรื่องพิมพ์มาน่ะ
ไม่คนกระทะกันแดดกำลังว่าที่เว้าหยัง
ไม่ถ้ากันแดดก็ว่าเรื่องกันแดดตัว ยากเนาะ
อืม ก็บอกเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไปวางแผนอย่างบ่ได้ดอกถ้าลูกบ่ตื่น แต่กลับก็กลับไปโลด นี่ค่ะ เห็นปะ เนียนกิ๊กขึ้นมาเลย ปักหมุดอยู่นะคะตอนนี้สองร้อยสี่สิบห้าบาททั้งกันแดดแล้วก็ครีมเซตนี้เลย มีติดบ้านนะคะความหรูหรา luxury ตั้งแต่แพ็กเกจ รับรอง จะติดใจ เดี๋ยวคุณหากระจกก่อน สวัสดีค่ะเนียนจริงแม่ใช้ดีจริง หยุมกันอีกแล้วขอบคุณค่ะถึงแล้วเหรอคะกันแดดถึงยัง นี่ มันจะเบลอรูขุมขนเราแบบ ทำให้หน้าเราตึง กระชับขึ้นมาแล้วก็เบลอรูขุมขนได้เลยอะ แทน primer เป็นกันแดดที่แบบ รับจบ ถ้าจะแต่งหน้าแบบพิเศษก็ไปแต่งหน้าต่อได้เลยลงรองพื้นลงแป้งผสมรองพื้นแต่มุมขออนุญาตลงแป้งแป้งฝุ่นนะคะ นี่ ลงแป้งฝุ่น เดี๋ยวลงแป้งฝุ่น เอาที่เป็นแกะอย่างเงี้ย เป็นแกะยากๆไม่เป็นไรเราลงไปเลยแป้งฝุ่น นี่ อันนี้เราแป้งฝุ่นเด็กนะเนี่ย ลงแป้งฝุ่นเด็กหน่อยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าค่อยขี้เกียจเพราะเอาฝุ่นสีเนื้อวันนี้ให้มันสบายผิวใช่ไหม เราจะอาบน้ำแป้งหนามาเยอะวันที่ไปงานน้ำลูกพอลงแป้งฝุ่นไปก่อน นี่เห็นไหม ทาแป้งฝุ่นก็คือแบบ ไม่ได้ใช้มือทานะคะแป้งฝุ่น สวัสดีค่ะคุณแม่วัดตา อืมลงกันแดดไปแล้วก็ แป้งฝุ่นได้เลย แป้งฝุ่นอัดแข็งก็มีนะของแม่อุ้ม นี่ อืมเนียนแล้วค่ะ แค่นี้คือจบแล้ว เห็นไหมง่ายขึ้นไหมง่ายในการ ในการแต่งหน้าที่ง่ายขึ้น จบ นี่ เห็นปะ คิ้วอาจจะติดแป้งฝุ่นนิดนึงเขากับปัดเขากับปัดเอาออกสวัสดีค่ะชนแก้วค่ะ ทากันแดดทาอันนี้ให้ดู สาธิตให้ดู เดี๋ยวปัดคิ้วกัน แป้งคอนคิ้ว แป้งเราถ้ามันมาอยู่ที่คิ้วนะคะแป้งฝุ่นเด็กมันจะขาวๆใช่ไหมมาอยู่ที่คิ้วแล้วเราก็ปัดออก แค่นี้เลยการแต่งหน้าในแต่ละวัน ปัดออกซะนี่จบ นี่เรามีแป้งฝุ่นอัดแข็งที่เป็นสีสีมา อันนี้จะไม่มีจะไม่มีสีว่าว่าถือมันจะใช้แบบ set up ผิว นี่ใครเคยใช้อันนี้ อันนี้มันเหมือนแป้งฝุ่นอัดแข็งอะเอาไว้เซ็ตผิว อ่า พ่อปิดไฟหน้าบ้านนะ ทำให้หน้าแบบไม่มันตัวเนี้ย แค่นี้จบเลย ถ้าถ้าแป้งผสมรองพื้นอ่ะก็จะเนียนกว่านี้อีก เนี่ยอันนี้เราใช้แป้งฝุ่นที่อัดแข็งมา set up ผิวเรา เมื่อกี้นี้ใช้แป้งเด็กรองไปก่อน คือเป็นคนที่ติดแป้งฝุ่นที่มันเป็นแบบความแป้ง นี่เห็นไหม set up ผิวได้เลย อันนี้มันเป็นแป้งแบบ ไม่มีสีอ่ะทุกคน ไว้ ไว้เซ็ตผิวแบบ ไม่เราต้องการความแบบ ไม่ได้ต้องการความเนียนนะไอ้แป้งตัวนี้ต้องการแบบทำให้ผิวเรา matte matte ขึ้นอะไรเงี้ย แค่นี้จบ จบแล้วมันไม่มีสี นี่เป็นแบบ สีแป้งฝุ่นเด็กหน่อยติดพับ
เอ้ย
อืม
โอ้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 
ไว้ set up อยู่ระหว่างวันกันนะ
พ่อจ๋าตายแล้ว พ่อจ๋าตายแล้ว
ตะกร้าหกโปรสามสามหนึ่งไหมคะแม่อุ้มใช่ค่ะใช่ค่ะพี่พี่เบญจวรรณ
พ่อจ๋าตายแล้วพ่อจ๋าตายแล้วนะ
ตะกร้าที่หก อ๋อไม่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 ห้าร้อยนะคะห้าร้อยอันนั้นมันเป็นโปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดไม่ได้เอาออก
ไป
ห้าร้อยนะคะ สามกระสอบห้าร้อยบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพ่อถามมัน
นี้เราก็แค่แค่แบบอยากจะออกงาน
พ่อคอยคอย
อยากจะออกข้างนอก
คอย
ปัดแก้มนิดหน่อย
คอย คอยพ่อถามก่อนพ่อถามก่อน
นิดๆหน่อยๆก็ออกไปได้เลย แม่ เพิ่มความชมพูชมพูให้แก้มนิดนึง นี่
หมอโค้งมัวเติม
อ่าเห็นไหมหนาเขากับสีดแล้ว เมื่อกี้มันเป็นอ่า ลุ่มขนหาย